สวัสดีครับผม ผมกับผมอีกมือหนึ่งครับ มือนี้ เลิกงานมา เพิ่งเลิกงานครับผมหกโมงครับผมเพิ่งเลิกงาน มือนี้กะสิมาใส่ ตุ้มปลาไหลคือเก่าครับ มือนี้มาใส่แค่สีหลังครับผม แต่เป็นเหยื่อ ใส่ปลาทูครับผม เพราะว่า เฮ็ด น้ำยาขนมจีนครับผมก็เลยเอาใส่ปลาทูไว้ครับผมบ่ฮู้ว่า ปลาไหลสิกินใส่ปลาทูบ่ครับก็เลยมาลองใส่เบิ่งครับผม ว่าสิหมานบ่ครับใส่ปลาทูครับผม นี่ครับหมายกะหมายหมองเก่าแล้วครับผมบ่อ ที่หกหกนี่แหล้วครับผม สี่หลังคือสี่หลังครับมื้อนี้ใส่ใส่ บ่อเดียวครับผมสี่หลัง กับใส่ปลาทูครับผมไปใส่กันครับผม โอ้เดี๋ยวใส่ใส่กันครับผม ใส่ปลาทูครับสิห่อแบบนี้แล้วครับผม แล้วก็ใส่ลงไปจังซี่ครับ ใส่ปลาทูครับผม หมูว่า ปลาไหลสิมักบ่ครับผมอ้าวตะไคร้บ่ออกครับผม โอ้ นี่แหละครับ ใส่ปลาทูครับผม ใส่สีหลังครับผมสิหมานบ่ครับ มี คนเคยใส่ใส่ปลาทูบ่ครับผม ผมก็สิลองใส่เบิ่งครับว่าใส่ปลาทูเอียน หรือปลาไหลมักบ่ครับผม เอาไปใส่กันครับผม หลังแรกก็สิใส่นี่แล้วครับผม ใส่หม้องนี้แล้วครับ ต้องกินครับผมโอ้ โอ้ ต้องกินแล้วครับแน่เห็นบ่ครับผม เอาลงมาโอ้ เดี๋ยวถมข้างก่อนครับผม ถมข้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ไปขยโยกขยโยก ให้กินใส่ปลาทูออกนะครับผม อ้อ หลังนี้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะหาหยังโปกครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม หลังที่สอง หลังที่สองก็สิใส่มุมนี้แหล้วครับผม โอ้ แต่หกครับผม โอ้ จกดินครับ ถมข้างๆครับผม ถมข้างๆ ถมข้างๆแล้วก็ต้องเช็คปากทางเขาเอียนนะครับผม ว่ามีหยังขวางบ่ครับผม เออเช็คเรียบร้อย ใส่เหยื่อลงไปครับผม ใส่เหยื่อลงไป เขย่าเขย่าให้กลิ่นของปลาทูมันออกครับผม อ้าวเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวหาหยังโปกครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม เอาหลังที่สามใส่นี่ครับผม โอ้ หกครับผม แนมก็บ่เห็นครับ เช็คเบิ่งง่าครับผม อ้าวถมข้างครับ ถมข้างเรียบร้อยครับผม ใส่เหยื่อครับผม เขย่าเขย่า เขย่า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 ให้กลิ่นออกครับผม อ้าว หลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมเอาหยังโปกครับผม ไปเบิ่งหลังที่สี่ครับผม ผม หลังที่สี่ใส่นี่ครับผม ใส่หม่องนี้ครับ จกดินครับผม โอ้ ดินเพิ่นก็มีแต่หินครับผม เอาลองเอาไปวัดเบิ่งครับผม ถมข้างๆครับผม ถมข้างครับ โอ้ถมข้างๆเรียบร้อยครับผม แล้วก็ใส่เหยื่อลงไปครับเขย่าแหน่จักหน่อยครับผม เขย่าเขย่าให้กลิ่นออกครับผม อ้อ เสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งจักหน่อยครับผม นี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาหยังโปกครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผมว่าสิหมานบ่ครับ มื้อเช้ากับตุ้มใส่ปลาไหลสี่หลังครับผม สี่หลังกับเหยื่อใส่ปลาทูครับผม จากเกล็ดน้ำยาขนมจีนก็เลยเอามาใส่เบิ่งครับผม เพื่อปัญหาปลาไหลอยากกินใส่ปลาทูครับผม ครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผม ว่าหมานบ่หมานครับผม กับใส่ปลาทูครับผม ครับผม
หวัดดีตอนเช้าครับผม หวัดดีตอนเช้าครับ กับบรรยากาศที่เย็นๆครับผม เพราะว่ามื้อคืนฝนตกครับผม สิพามายามตุ่มครับที่ใส่ไว้สี่หลังครับผมเหยื่อของใส่ปลาทูครับผม ไปลุ้นกันครับผมว่าหมานบ่หมานครับผมกับเหยื่อใส่ปลาทูครับผมนี่ละหมายข้างหลังนี่แหละครับผมสี่หลังครับผม ได้บ่ครับผมไปลุ้นกันครับผมกับเหยื่อปลาทูครับผม หลังแรกครับผมสิหมานบ่ครับปลาไหลมาสิกินเหยื่อใส่ปลาทูบ่ครับผมก็จะสีเงียบครับผมโอ้โอ้มีแต้มโอ้โหทำงานครับผม ใส่เหยื่อใส่ปลาทูทำงานครับผมเหยื่อใส่ปลาทูทำงานครับผม โอ้มีแต้มหนึ่งครับผม โอ้กินใส่ปลาทูคือกันตัวนี้ครับผม อ้าวมีแต้มครับผมกับตัวใหญ่อยู่ครับผม ไปรุ่นหลังที่สองครับผมรุ่นกันหลังที่สองครับผมแต่เบิ่งครับมันสีนั้นด้านขึ้นครับผมสีนั้นด้านฟ้าขึ้นนู้นครับ เห็นบ่ครับผม มันสีด้านด้านขึ้น แต่สิมีแต้มบ่ครับผมลุ้นกันเบิ่งครับ โอ้โอ้มีแต้มหนึ่งครับผมอ้าวโอ้งากอันนี้เบิดครับผม ใส่ปลาทูเฮ็ดงานอยู่ครับผมทำงานอยู่ครับผมนี่มีหนึ่งแต้มครับผมอ้าวไปรุ่นหลังที่สามครับผมรุ่นหลังที่สามครับผมนี่หลังที่สามครับผมมาลุ้นกันว่าสิมีแต้มบ่ครับผมหลังนี้ก็จะสีเงียบครับหลังนี้บ่มีแต้มครับหลังนี้บ่มีแต้มครับสงสัยบ่มีโต้ครับหลังนี้บ่มีแต้มไปลุ้นหลังสุดท้ายครับผมหลังที่สี่ครับผมหลังนี้บ่มีแต้มครับผมลุ้นหลังที่สี่ครับผมมีแต้มบ่ครับหลังที่สี่โอ้น่าสิบ่มีแต้มครับโอ้บ่มีแต้มครับหมานอยู่สองหลังครับผมหมานอยู่สองหลังครับ ครับผม ยามเรียบร้อยครับผม กับตุ้มสี่หลังครับผม กับเหยื่อ เหยื่อใส่ของปลาทูครับผม อย่างน้อยก็หมานอยู่ครับผม หมานอยู่สองหลัง ได้อยู่สองแต้มครับผม ได้กับเขาอยู่ครับ มีอยู่สองแต้ม ใส่สี่หลัง หมานอยู่สองหลังครับผม หลังละแต้มครับผม อ้าว คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับผม เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปครับผม อย่างน้อยก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ใส่ปลาทูครับผม ยังทำงานอยู่ครับผม ยังมีแต้มอยู่ครับ ในคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม